สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อ ออกไปข้างนอกกินแบบหรูหราหมาเห่าเลยพี่น้อง เข้ามาบ้านกินมาม่า <laughs> โอ้ย ก็สิว่าให้ฟัง เมื่อวานก็ไปกินจนก็คานออกมาพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะชีวิตคนไทยในต่างแดนนะคะเนาะ พ้อหมู่บ่ได้จ้ะ เป็นต้องหาอีหยังแบบ อันนี้กันเลยจ้า มาพี่น้องกินมาม่าเกาหลี เผ็ดเผ็ด เผ็ดอีหลีอีหลอเด้เนี่ย กับไข่ดาวสองใบ เดี๋ยวก่อนเด้อ แบบเอาเผ็ดๆเลย มื้อนี้แก้ส่าง มาจ้ะ เดี๋ยวขอใส่ซีอิ๊วแป๊บนึงเด้อ แม็กกี้เด้อพี่น้อง น้องแมวผม อันนี้เป็นได มันเผ็ดแฮง เราก็ต้องเติม อันนี้แบบเผ็ดคูณ 3 เลยพี่น้อง เผ็ดคูณ 3 เลยจ้า มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ เผ็ดคูณ 3 เลยจ้า พี่น้องเอ้ย ว่าแต่ตั้งกล้องแน่พี่น้อง มาโลด งึบงับงึบงับมาโลด พอผู้ใดกับผู้หนึ่งค่ะ <laughs> โอ้ย นี่แหละค่ะ ก็มีลูกนะพี่น้อง มา มีผักสลัดนี่แหละ แล้วก็ผักปาปริก้า พริกปาปริก้า พริกหวาน พริกหวาน เดี๋ยว ขอตูดหน่อยเด้อ ขอตูดมาไกลๆปากก่อนเด้อ มาพี่น้องมา ข้อยก็ใส่บ่เป็นดอกตะเกียบก็ได้ค่ะ สิใส่อยากใส่เว้ย อันนี้มันต้องกินตะเกียบนะพี่น้อง เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มาเด้อ เนี่ย เบิดแล้วนะ ไข่ดาว แก้เผ็ดด้วยเนี่ย คูณ 3 อีหลี ลองเบิ่ง ถ้า 10,000 วิวอะ ข้อยสิกินแต่มาม่าอันเกาหลีให้เจ้าเบิ่ง คลิปนี้ว่าซั่นเถาะ ลองห่อหนึ่งก่อนเด้อนะ ย่านบ่ไหว บ่เผ็ดแฮงอีหลีพี่น้อง ท้องข่อยฮ้อนวืบๆ เลย ถืกปากแฮงโพด โอ้ย เผ็ด เว้าบ่ได้เลย เผ็ดแฮง